สนุก เป็นควายเลยนะ เล่นขี้โคลนเนี่ย เอา มีความสุข เอา เอาเข้าไป มันเลอะไหมล่ะน่ะ ดูหน้าดูได้ไหมลูก ดูนี่น่ะ เล่นเป็นควายเลย สนุก เอาเข้าไป น้ำบาน ดูหน้าดิ ดูได้ไหมจิ๋ว เอ้า <laughs> เอ้า ตัวอะไรวะ เอ้า พอแล้ว ขึ้นแล้ว สกปรก